ก่อน มันไม่กล้าทำอะไรเราละมันไม่คิดจะลงมาอยู่แล้วไอ้ creeper หน้าหน้ากระดอนะ ไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยมาแบบจุกปากไอ้สัส ไอ้เหี้ยมาแบบจุกปากไอ้เหี้ย มาแบบจุกปากไอ้สัสเอ้ยมึงจุกปากกูเหรอไอ้เด็กกระโปรง มึงจุกปากกูเหรอมึงจุกเอาเนี่ยไอ้เหี้ยกูตายไอ้สัสไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยเว้ยไอ้สัสกูตายแล้วไอ้เหี้ยกูเล่นมากไอ้สัตว์เออติดเล่นไอ้เหี้ยชิบหาย โอ้โหซามาโกลาบาเดชิมาลากูตาบูลาบูตาบูตาบาดาบาดาบาโฮโห โอ้โหโอ้โห โอ้โหอีทองโอ้โห ดงบังคิงบึม ดงบังคิงบอมบาบอมบาบอมบาบาบลาบาบลาบาบลา รับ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 ไอ้เจ้าแมว เห็นปลาไหมเนี่ย สัตว์เห็นปลาไหมเฮีย เห็นปลาไหมสัตว์ฆ่าแม่งสงสารแม่งช่างแม่งมันสงสารแม่งไอ้เหี้ย โอเคต้องจากไปแค่นี้ขอบคุณนะรุนจบแล้วผมโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ ดงบังคิงบอมบาบอมบาบอมบาบาบลาบาบลาบาบลา